Hello, student get through. How are you today, students? Are you happy? I happy on Friday. What day is it today? Today is Friday, the sixth of August two thousand twenty-one วันศุกร์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Today we are going to learn subject math topic การสร้างโจทย์ปัญหาการลบ part one Vocabulary for topic สำหรับ vocabulary สำหรับ topic นี้นะคะ number one ค่ะลูก plan นะคะ spell P L A N plan นะคะ แปลว่าการวางแผน number two question นะคะ spell Q U E S T I O N question แปลว่าคำถาม and the last word answer spell A N S W E R answer แปลว่าตอบ Next ค่ะเป็น conversation My mom is the best นะคะ แปลว่าอะไรคะ แม่ของฉันคือที่สุดนะคะ เด็กๆดูที่บรรทัดสุดท้ายนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ A นะคะ conversation กับ B นะคะ สนทนากับ B ว่า A บอกว่า wow W O W wow นะคะ ใช้ในกรณีที่เป็นไงคะ ลูกรู้สึกตื่นเต้นนะคะ wow นะคะอ่ะ wow that's nice นะคะ แปลว่าอะไรคะ N I C E nice แปลว่าดี ดีมากๆเลยนะคะ Do you love your mom คุณรักแม่ของคุณไหมนะคะอ่ะ B ตอบว่าอะไรคะลูก yes นะคะ yes Y E S yes แปลว่าใช่นะคะ I love my mom นะคะ ใช่ฉัน L O V E love รัก my mom M O M mom แม่นะคะ ฉันรักแม่ของฉันนะคะ She is the best นะคะ เขาเป็นผู้หญิงที่เป็นไงคะที่ที่สุดแล้วสำหรับฉันนะคะ ที่สุดในดีที่สุดแล้วสำหรับฉันนะคะอ่า next ค่ะเราไปดู vocabulary ใน conversation นี้กันนะคะลูกนะอ่า number one ค่ะลูก number one mom นะคะ spell M O M mom แปลว่าแม่ number two love spell L O V E love แปลว่ารัก number three beautiful spell B E A U T I F U L beautiful แปลว่าแม่ number three best spell B E S T best แปลว่าที่สุดนะคะ Number five give G I V E give แปลว่าให้นะคะ Number six flowers นะคะ F L O W E R S flowers แปลว่าดอกไม้นะคะ And the last word cards นะคะ spell C A R D S cards นะคะ แปลว่าการ์ดนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่า open exercise math grade two นะคะ uh, color is green and pink นะคะ สีชมพูเขียวเล่มนี้ขึ้นมานะคะ อ่ะแล้ว open your exercise นะคะ page number seventy-four นะคะ หน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ดูที่ข้อ สาม ใหญ่นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากข้อความที่กำหนดให้นะคะ และวิเคราะห์โจทย์ปัญหาพร้อมทั้งเขียนโจทย์ เป็นประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็แสดงวิธีทำนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาให้เป็นประโยคแล้วก็ให้เป็นตัวเลขมา ก็คือเขาเขาบอกว่ามีกระดุมทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบสี่ เม็ดนะคะอ่าอันนี้คือประโยคแรกนะคะ ทีนี้ประโยคที่ สอง ก็คือกระดุมพลาสติกเนี่ยสามร้อยยี่สิบเจ็ด เม็ดนะคะ แล้วก็ประโยคที่ สาม กระดุมโลหะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เม็ดนะคะอ่ะให้เอาตรงนี้แหละไปสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการลบนั่นเองนะคะอ่ะก็จะมี step ในการทำ step แปลว่าอะไรคะลูก S T E P step แปลว่าขั้นตอนนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันนะคะ ก็คือเรื่องของ เอาโจทย์มาทำเป็นโจทย์ปัญหานะคะ เมื่อเราได้โจทย์ปัญหาแล้วเนี่ย เราก็เอามาวางแผนก็คือการ plan นั่นเองนะคะ P L A N plan แปลว่าการวางแผนนะคะสำหรับการแก้ปัญหานะคะ พอเราวางแผนก็คืออะไรคะ การวาดเป็น picture เป็นรูปภาพในการวางแผนทีละ step นะคะ แล้วก็พอเราวางแผนเสร็จเนี่ยเราก็มาแก้ปัญหากันนะคะ แล้วก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์วิธีทำนะคะ แล้วก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดู example นะคะในหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ ในหน้านี้เลยนะคะ Teacher ปุ๊กปิ๊กจะพาเด็กๆไปทำพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ open your exercise นะคะ page เจ็ดสิบสี่ นะคะสำหรับเมื่อเช้านี้เด็กๆที่ ทำไปพร้อมๆกันแล้วในหน้านี้นะคะ ตอนที่เราได้meet กันใน subject math นะคะ ก็ให้เด็กๆเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาทบทวนนะคะ ในหน้านี้ว่า ผิดตรงไหนหรือเปล่านะคะ หรือว่า จะต้องเรียนรู้ตรงไหนเพิ่มเติมหรือเปล่าเนาะะเดี๋ยวเราไปดูตรงโจทย์ปัญหากันนะคะ โจทย์ปัญหาเนี่ยเราสามารถที่จะเขียนโจทย์ปัญหานะคะ ที่เป็นสามบรรทัดนะคะลูกนะในหน้าที่ เจ็ดสิบสี่เนี่ยเขียนได้ว่า อันนี้ teacher ขอตั้งเป็นโจทย์ปัญหาแบบนี้นะคะ เจ้าของร้านเสื้อผ้าเนี่ยมีกระดุมทั้งหมดนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ เม็ด แบ่งเป็นกระดุมพลาสติก สามร้อยยี่สิบเจ็ด เม็ด กระดุมโลหะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เม็ดและที่เหลือเป็นกระดุมไม้ค่ะ เจ้าของร้านเสื้อผ้าเนี่ยมีกระดุมไม้ทั้งหมดกี่เม็ดนะคะ teacher ขอใช้เป็นปากกาแดงนะคะไฮไลท์ข้อความที่สำคัญนะคะ เจ้าของร้านเสื้อผ้าเนี่ยมีกระดุมนะคะทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบสี่ เม็ดนะคะ แบ่งเป็นกระดุมพลาสติก สามร้อยยี่สิบเจ็ด เม็ดนะคะ เด็กๆเป็นไงคะ จะต้องทราบก่อนว่ากระดุมทั้งหมดเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบสี่ จะต้องเอาไปลบกับกระดุมพลาสติกก่อนก็คือ สามร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ แล้วก็จะเหลือเป็นกระดุมที่เหลือ พอได้คำตอบจากตรงนี้แล้วนะคะ เราก็เป็นไงคะ เอาคำตอบไปลบกับกระดุมโลหะอีก หนึ่งร้อยหกสิบแปด เม็ดนะคะ เราก็จะรู้ว่าที่เหลือเนี่ยคือกระดุมไม้นะคะ ซึ่งเขาอยากรู้ว่ากระดุมไม้เนี่ยทั้งหมดกี่กี่เม็ดนั่นเองนะคะอ่าเราก็มาวางแผนกันและเขียนเป็น picture ได้ดังนี้นะคะ เด็กๆเอาดินสอแล้วก็เป็นไม้บรรทัดขึ้นมานะคะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ เขียนลงไปลง step one นะคะ ก็คือหาจำนวนกระดุมอื่นๆ ที่ไม่ใช่กระดุมพลาสติกนะคะ กระดุมทั้งหมดมีเท่าไหร่คะลูก ห้าร้อยเก้าสิบสี่ เม็ดนะคะ ที่ teacher ได้ไฮไลท์ไว้นะคะ เขียนเป็นรูปภาพได้ดังนี้นะคะ กระดุมพลาสติกนะคะ อยู่ฝั่งขวามือ ตรงนี้คือ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เม็ดนะ ตรงนี้ teacher ขอขีดตรงนี้ คือตรงนี้คือกระดุมพลาสติก สามร้อยยี่สิบเจ็ด เม็ดนะคะ อ่าที่เหลือก็จะเป็นกระดุมอะไรคะ กระดุมโลหะกับกระดุมไม้ใช่ไหมที่อยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้ก็คือกระดุมโลหะกับกระดุมไม้ ทีนี้เมื่อเราเอา ห้าร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยลบกับ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ได้คำตอบเท่าไหร่เราก็เอาไปลบกับกระดุมโลหะก็คืออะไรคะ กระดุมโลหะก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เม็ดนั่นเองเนาะ อันนี้นะคะก็คือกระดุมโลหะนะนะพอเด็กๆได้เท่าไหร่นะคะ นั่นแหละคือคำตอบของกระดุมไม้นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดู next step กันนะคะ ก็คือการแก้ปัญหานะคะ เมื่อกี้เราได้วางแผนไปแล้วเนี่ย เราก็มาแก้ปัญหาประโยคสัญลักษณ์เนี่ยสามารถเขียนได้ดังนี้นะคะเด็กๆเขียนลงไปใน exercise เลยนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ลบด้วย สามร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะะอย่าลืมนะเขียนวงเล็บเปิดนะคะ เขียนจำนวนนะคะ แล้วก็วงเล็บปิดให้เรียบร้อย แล้วก็ลบด้วย หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะะประโยคสัญลักษณ์เนี่ยสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไรคะ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ลบ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ก็คือ five hundred ninety-four minus three hundred twenty-seven minus one hundred sixty-eight is equal to นะคะ ก็คือ สามร้อย ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ลบกับ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยแล้วก็ลบกับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปแสดงวิธีทำกันนะคะ เด็กๆ จดปัญหานะคะ ดึงโจทย์ปัญหาลงมาเขียนในช่องแสดงวิธีทำค่ะ เจ้าของร้านเสื้อผ้ามีเสื้อผ้านะคะ ที่มีกระดุมเนี่ยทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบสี่ เม็ดนะคะเด็กๆนะคะ เขียนตัวเลขนะคะ ให้ขยับไปทางขวามือหน่อยนะคะอ่าอีกบรรทัดหนึ่งก็คือมีกระดุมพลาสติกเท่าไหร่คะ มีกระดุมพลาสติก อันนี้คือทั้งหมดนะคะ มีกระดุมพลาสติก สามร้อยยี่สิบเจ็ด เม็ดนะคะ ทีนี้เราตั้งให้ตรงหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะอ่าแล้วก็บรรทัดที่สามก็จะเป็นกระดุมอื่นๆที่ไม่ใช่กระดุมพลาสติก เพราะฉะนั้น step one เราต้องรู้ก่อนว่ากระดุมอื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่กระดุมพลาสติกเนี่ยมันเหลืออยู่เท่าไหร่ ก็เอากระดุมทั้งหมดลบกับกระดุมพลาสติกค่ะ สี่มันลบเจ็ดไม่ได้นะคะ สี่จึงแปลงร่างไปยืมหลักสิบนะคะ สิบก็ต้องแปลงร่างนะคะ เพราะฉะนั้นให้ยืมได้แค่ทีละสิบ สิบบวกเดิมทีมีอยู่สี่เป็นสิบสี่นะคะ แล้วเมื่อกี้หลักสิบ เก้านะคะ ถูกสี่ ยืมไปสิบ สิบมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ เพราะฉะนั้นเก้าลบหนึ่งเท่ากับแปดนะคะ เด็กๆแปลงร่างให้เขาก่อนนะ ก่อนที่จะทำการลบนะคะ หลักหลักหน่วยเนี่ยคือสิบสี่ แล้วก็หลักสิบคือแปดนะคะ ตามรูปภาพเลยนะคะ ทีนี้เมื่อแปลงร่างให้เขาแล้วเนี่ยนะคะ เด็กๆทำการ minus นะคะ ลงมา สิบสี่ลบเจ็ด เหลือเท่าไหร่คะ เอาเจ็ดไว้ในใจ เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้น สิบสี่ลบเจ็ด เหลือเจ็ดนะคะ เด็กๆเขียนเจ็ดลงไปที่หลักหน่วยให้เรียบร้อยนะคะ พอมาที่หลักสิบค่ะ แปดลบสอง เหลือเท่าไหร่คะ แปดลบสอง เอาสองไว้ในใจ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เพราะฉะนั้น แปดลบสอง เหลือหกนั่นเอง เด็กๆเขียนหกไปที่หลักสิบค่ะ ทีนี้มาที่หลักร้อยค่ะ ห้าลบสาม เหลือเท่าไหร่คะ มีไข่ไก่อยู่ห้าฟองถูกหมาป่าขโมยไปสามฟองเหลือ เท่าไหร่คะ สองฟองนั่นเองนะคะ ใส่สองที่หลักร้อยให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราทราบแล้วว่ากระดุมอื่นๆที่ไม่ใช่กระดุมพลาสติกเนี่ย คือสองร้อยหกสิบเจ็ด เม็ดนะคะ ทีนี้เรามาดู กระดุมโลหะนะคะ keyword อยู่ตรงนี้ กระดุมโลหะเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแปด เม็ดนะคะตั้งให้ตรงหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะ ที่อยู่ข้างล่างเครื่องหมายลบหรือบวกขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ เขียนอีกบรรทัดหนึ่งว่ามีกระดุมไม้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือคำตอบนะ มีกระดุมไม้นะคะ ทีนี้มาทำการลบค่ะ ลบเจ็ดนะคะ ลบแปดไม่ได้ เจ็ดจึงไปยืมหลัก สิบนะคะ ซึ่งให้ยืมได้แค่ทีละสิบ สิบบวกเดิมทีมีอยู่เจ็ดเป็นสิบเจ็ดนะคะแปลงร่างให้เขา ทีนี้มาที่หลักสิบค่ะ มีอยู่ เมื่อกี้นะคะ มีอยู่หกถูกยืมไปสิบ สิบมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ หกลบหนึ่งเหลืออะไรคะ หกลบหนึ่งเหลือห้านะคะ เด็กๆดูที่ตรงนี้ก่อนนะ เหลือห้านะคะ ทีนี้เรามาทำการลบที่หลักหน่วยก่อนค่ะ สิบเจ็ดลบแปดเหลือเท่าไหร่ เอาแปดไว้ในใจ เลขที่น้อยที่สุดไว้ในใจนะคะ แต่เราก็เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้น สิบเจ็ดลบแปดจึงเหลือเก้า เด็กๆใส่เก้าไปที่หลักหน่วยให้เรียบร้อยนะคะ แล้วมาที่หลักสิบอ่าเมื่อกี้แปลงร่างให้เขาแล้วนะ มีค่าเท่ากับห้า ห้ามันลบหกไม่ได้นะคะ ห้าจึงไปยืมสองนะคะ ให้ยืมได้แค่ทีละสิบ เพราะฉะนั้นเดิมทีมีอยู่ห้าสิบบวกห้าเป็นสิบห้านะคะ เห็นยังว่า ได้ สิบห้า เข้ากับตรงที่ teacher ได้พิมพ์ไว้นะคะ สิบห้า ทีนี้เมื่อกี้มีอยู่ สอง สอง ถูกยืมไป สิบ สิบมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะคะมาดูที่หลัก สิบ ต่อค่ะ สิบห้า นะคะสิบห้าลบหกเหลือเท่าไหร่คะลูก สิบห้าลบหก หกแล้วก็ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นสิบห้าลบหกเหลือเก้าเด็กๆใส่เก้าไปที่หลักสิบค่ะ มาที่หลักร้อย หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ไม่มีค่านะคะอ่าไม่ต้องเขียนที่คำตอบเนี่ย underline นะคะสองเส้นให้เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ตอบตอบนะคะ ก็คือเจ้าของร้านเสื้อผ้าเนี่ยมีกระดุมไม้ทั้งหมด เก้าสิบเก้า เม็ดนั่นเองนะคะทีนี้นะคะ last step ก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเองนะคะ ก็คือเมื่อกี้ เก้าสิบเก้า ก็คือมาจากไหนคะ มาจากคำตอบนะคะ น้อยกว่า ห้าร้อยเก้าสิบสี่ มาจากไหนคะ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ก็คือจำนวนกระดุมที่มีทั้งหมดใช่ไหมคะ ดังนั้น เก้าสิบเก้า จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะสำหรับ homework for today นะคะที่จะให้เด็กๆเนี่ยกลับไปท่องสูตรคูณนะคะ แม่ที่ หก ถึงแม่ สิบสอง นะคะ ซึ่งแม่ สอง ถึงแม่ ห้า เราได้ท่องสูตรคูณแล้วก็ส่ง teacher มาแล้วเนาะ ทีนี้นะคะเด็กๆก็จะต้องกลับไปท่องแม่สองแม่ หก ถึงแม่ สิบสอง นะคะ เป็น homework ใน holiday นี้วันหยุดนี้นะคะ แล้วก็เช็ควิดีโอนะคะ and send to line homeroom teacher นะคะ แล้วเด็กๆนะคะ อย่าลืมที่จะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ on Monday บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ